หนูกับสามีเนี่ยอยู่กันมา 11 ปีนะครับแต่ 5 ปีหลังเราไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผลเขาต้องทำงานต่างจังหวัดเราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอีกจังหวัดหนึ่งแต่เขาก็แอบไปมีมือที่ 3 จดทะเบียนด้วยนะครับต้องทำไงดีครับเพราะมีลูก 3 คนนะครับเขายอมรับเมื่อเดือน ในกรณีนี้ครับนะเมื่ออีกฝ่ายไปจดทะเบียนหนึ่งครับอย่าไปทะเลาะอย่าไปยุยงครับให้ลูกเกลียดพ่อให้แสดงความเข้าใจครับเวลาคุณแทรกเป็นไม่รู้เนี่ยคุณจะชนะได้ง่ายสุดๆครับ5ครับเวลาคุณเช่นอาจจะถ่ายภาพคู่รักระหว่างคุณกับแฟนลงโซเชียลมีเดียนะครับลูกเนี่ยโอ้โหโตแล้วนะครับอยู่กันมา10 กว่าปีนี่ลูกโตแล้วนะครับลูกเข้าโรงเรียนเข้าอนุบาลต่างๆโชว์ลงไปครับไอคนที่จดทะเบียนอกแตกตายครับจะไปฟ้องว่าคุณเป็นน้อยก็ไม่ได้ครับเพราะอายุของลูกเนี่ยนะครับมันการันตีอยู่ว่าคุณมาก่อนคราวนี้เนี่ยด้วยลักษณะของการพอไปจดกันแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยอยากจะฉีกอกแฟนของคุณเป็นชิ้นๆครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10 เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add line ID @love_ ตอง9 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส299 3บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ4แจ้งสลิปไปที่ Line แอด5บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง6เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ